สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสบายสไตล์ NJ นะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ เราไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ มีพริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราได้ตำไว้แล้วนะคะ กระเพรานะคะ ปลาหมึกนะคะ เราจะใส่ต้นหอมด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นำพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้แล้วนะคะ ไปผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยนะ เอาปลาหมึกลงไปผัดนะคะ ใส่ไปหมดนี่เลยนะ ผัดให้เขาสุกเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาลนะคะ เล็กน้อยนะ ผงปรุงรสนะคะ ซอสน้ำมันหอยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ปลาหมึกของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ต้นหอมค่ะ ผัดใบกะเพรากับต้นหอมนะคะ ให้สลดนิดนึงนะคะ กะเพราก็สลดได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ จะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันเมนูหน้านะคะ ว่าจะมาทำอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.